คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำสเปรย์นะครับที่ช่วยในการขจัดสังกะตังที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวนะครับ ชื่อว่า WowSpray นะครับ อันนี้ เราจะใช้หลังจากที่อาบน้ำแล้วก็เช็ดตัวให้หมาดๆนะครับ เช็ดขนให้หมาดๆแล้วเราก็จะฉีดพ่นนะครับ WowSpray ให้ทั่วขนนะครับ เน้นตรงจุดที่เป็นก้อนขนสังกะตังนะครับสำหรับตัวสุนัขและแมวที่มีขนยาวแล้วก็มีขนเป็นสังกะตังนะครับ พี่ช่างลูกตาลกำลังเช็ดตัวให้น้องนะให้หมาดที่สุดแล้วก็จะได้ฉีดพ่นสเปรย์นะครับ นี่นะครับ WowSpray ที่พี่ช่างใช้นะครับ ฉีดพ่นเน้นตรงจุดที่เป็นก้อนขนสังกะตังนะครับโดยพี่ช่างจะแหวกขนแล้วก็ฉีดพ่นให้สเปรย์เข้าสู่โคนถึงโคนขนนะครับ หรือว่าขนชั้นในของน้องหมาน้องแมวนั่นเอง เพื่อให้ประสิทธิภาพในการทำงานของ WowSpray นะครับ ช่วยในการขจัดเอาขนสังกะตังติดแน่นนะครับ ที่เป็นก้อนติดแน่นนะออกได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะช่วยในการ ขจัดก้อนขนสังกะตังนะครับ ได้สะดวกพี่ช่างจะได้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ พี่ช่างกำลังหาจุดที่มีก้อนขนสังกะตังนะ ฉีดพ่นเสร็จเราก็จะลูบนะครับ ให้สเปรย์นั้นซึมซับ ให้ทั่วขนของน้องนะครับ จะได้ ขจัดขนสังกะตังออกให้หมดนะครับนี่วิธีการนะ อาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดตัวให้หมาดๆนะครับ จากนั้นก็สเปรย์นะครับให้ทั่วขน เน้นตรงจุดที่เป็นก้อนขนสังกะตังนะครับ WowSpray สามารถหาซื้อได้นะครับที่เพจไทยกรูมเมอร์แบ่งปันความรู้นะครับ search หาได้เลยนะครับ ใช้ดีพี่ช่างบอกต่อครับ นี่นะ เสร็จแล้วทำยังไง พอเราสเปรย์ด้วย WowSpray เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ หมักไว้สักพักหนึ่งนะครับ จากที่เรา ลูบให้สเปรย์ทั่วขนทั่วตัวน้องนะครับ เน้นตรงจุดที่เป็นก้อนขนสังกะตัง แล้วเราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง จากนั้นก็จะพาน้องไปเป่าขนนะครับ ทิ้งไว้นานไหม ไม่ถึงห้านาที
จริงๆไม่จริงๆก็เอาไปเป่าได้เลยถ้าถ้าลูก
ครับผม สามารถที่จะสเปรย์เสร็จลูบเสร็จทั่วตัวเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ เป่าขนแห้งได้เลยทันทีนะครับ ขนเนี่ยที่เป็นก้อนขนสังกะตังมันจะหลุดฟุ้งออกไปเลยนะครับ นี่คือข้อแตกต่างของการใช้กับไม่ใช้สเปรย์นะครับ เวลาที่เราใช้สเปรย์เสร็จแล้วเนี่ยขนที่เป็นก้อนขนสังกะตังเนี่ยมันจะหลุดออกไปเลยนะครับ ฟุ้งออกไปเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ยก้อนขนสังกะตังมันจะ ติดแน่นอยู่อย่างนั้นนะครับ โอเคครับ ใช้ดีจงเบิกต่อครับ สวัสดีเด็กๆ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ขอบคุณที่ใช้บริการ ขอบคุณที่รับชมครับ